ดีค่ะ อยู่ด้วยกันนะคะกับน้องวาทออโต้ที่บริษัททออโต้ของเรานะคะ วันนี้นะคะน้องวามาพร้อมกับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Mid เป็นรถสีเทาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไมล์คันนี้อยู่แค่ สี่หมื่น โลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟตัดแสงที่หน้ามาให้นะคะ กระจังหน้าสีดำตัดด้วยโลโก้ Toyota สีโครเมียมนะคะ คันนี้ได้เป็นล้อเดิมโรงงานสีเทาเลยนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวแซมมาให้แล้วนะคะ มือเปิดก็สีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านในนะคะได้เป็นสีดำตัดด้วยลูกเล่นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ หน้าจอทัชสกรีนเดิมโรงงานโตโยต้าเลยนะคะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดง ด้ายสีขาวนะคะ ที่นั่งผู้โดยสารนะคะ ก็ได้เป็นกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีขาวดำนะคะ มีที่วางแก้วมาให้หนึ่งช่องนะคะ ด้านหลังนะคะ ได้เป็นไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะคะคันนี้ ไฟล้อสวยๆเลยนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจอยากจะเข้ามาดูรถนะคะ ก็เข้ามาดูได้ที่บริษัททออโต้ของเรานะคะ บริษัททออโต้ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีถนนสุวินทวงศ์ รั้วเดียวกับวิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีหรือตรงข้ามกับบิ๊กซีใหญ่นะคะ เป็นบิ๊กซีมีนสุวินทวงศ์นะคะ หรือติดต่อเข้ามาหาวาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่สี่ศูนย์ห้าหกแปดสี่หนึ่ง ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ